สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดไนท์สุรินทร์นะคะ ทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่หกโมงจนถึงสามทุ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลย อย่าตกเลยเด้อ เพราะว่าสงสารแม่ค้ามากๆเลยวันนี้ร้อนมากนะคะเนี่ยบางเนี่ยเขาลังเลที่จะตั้งร้านเพราะว่ากลัวจะไม่ตก เอ้ยกลัวจะตก นะคะ พาชมค่ะ ยังใช้โครงการเราชนะได้เหมือนเดิมนะ เนี่ยค่ะ โรตีต้องร้านนี้ค่ะ original ค่ะ เอาโรตีหนึ่งอันเดี๋ยวมาเอานะคะ
จ้าธรรมดานะคะ
ธรรมดาไม่ใส่ไข่นี่ค่ะ โรตีน่ากินไหม ใส่น้ำตาลนิดเดียวค่ะ หนูจะมาซื้อสลซื้อสลัดแต่อยากกินโรตีแปลว่าอะไรวะเนี่ย นี่นะคะ คุณตาที่พาทำตอนนี้คุณตา อ๋อที่แกใหญ่ฝนตกหนักในเมืองไม่ตกเลยค่ะ
แกใหญ่ตก
ค่ะ แกใหญ่ฝนตกหนักแล้วเขาบอกว่าแกใหญ่ฝนตกหนัก แกใหญ่สี่กิโลในเมืองนี่แหมยังไม่ตกนะ นะเดี๋ยวเรามาดู มาดูร้านนี้ค่ะ อาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นนะ อาหารญี่ปุ่นแต่คนเขมรกินนี่ คนเขมรกินนะคะคำละเท่าไหร่นะ คำละเท่าไหร่คะสิบบาท คำละสิบบาทนะ คำละสิบบาทนะอ่ะ ค่ะบางคนชอบกินนะแต่แพทกินไม่เป็นว่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบอาหารญี่ปุ่นนะ คำละสิบบาทค่ะ คำละสิบบาทนะ ใหญ่ๆฝนตกใช่ไหมคะในเมืองไม่มีวี่แววมีแต่เขาค่ะแล้วก็ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะอ่ะร้านนี้ค่ะตลาดไนท์เราโปรโมทให้ค่ะท่านที่ชอบมาเดินเย็นๆนี่ค่ะตอนนี้อยู่ที่สี่แยกตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นตลาดสด นะคะเลี้ยวมาด้านนี้เลย นะคะต้องใส่หน้ากาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นเข้าไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า
อันนี้ก้อยกุ้ง
ไหนมันเต้นเต้นไหมกุ้งมันเต้นไหม
มันมันมันไม่เต้นหรอกค่ะ
มันไม่เต้นแล้วมันสลบแล้วค่ะ
เต้นแล้วมันสลบอันนี้ก้อยกุ้งจ้า
ก้อยกุ้งขายถุงละ
สี่สิบจ้า
แบบนี้ใช่ไหมอ่ะอ่า
จ้าอันนี้หัวหมูต้มจิ้มจ้า
สี่สิบนะ
สี่สิบจ้า
โอเค
โอเค
<laughs> ขอให้ขายดีนะ
จ้าอันนี้ก็หัวหมูต้มยำจ้า
ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบว่าวูแซลมอน ยำแซลมอน
ถุงละสี่สิบจ้าเอาไหนจ้า
ยำแซลมอนเท่าไหร่คะเริ่มต้นที่ สี่สิบเก้าทุกอย่างเลย เอ๊ะวันนี้เปลี่ยนใจไม่กินไหนสลัดดีกว่ามั้ง กินยำเดี๋ยวไหม เข้าคนละครึ่งแล้วเราชนะก็ได้ด้วยนะ ยำแซลมอนเนาะ นี่เอายำแซลมอนนะนะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเอา อ่าเดี๋ยวเขาสั่งยำแซลมอนนี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะไปดูแม่ค้าทำยำยำยำแซลมอนอ่า ให้แม่ค้าดูก่อนนะคะยำแซลมอนแบบว่าแบบดิบๆเลยนะ อืม เปรี้ยวปากเลยแม่ค้า ของ ยำแซลมอนสี่สิบเก้าบาทนะคะ หูหอมหอมพันไหนคะเนี่ย หอมพันไหนคะ จังหวัดอะไรคะกิ๊บเก๋มากเลย อ่านี่ค่ะ อุปกรณ์สำหรับสลัดนะคะ ยำปูม้ายำกุ้งสดยำแซลมอนยำข้าวโพดยำวุ้นเส้นสี่สิบเก้าบาททุกอย่างเลยใช่ไหมคะโอเค อ่ะ นี่นะคะร้านนี้เลยค่ะหัวมุมนี้เลยอ่าตลาดไนท์สุรินทร์ค่ะแม่ค้าคนสวยเนี่ย แม่ค้าแม่ค้าต้องใส่หน้ากากด้วยนะคะ แม่ค้าต้องใส่หน้ากากด้วยนะคะอ่าเข้ามาร้านนี้ค่ะ ซาลาเปา ขนมจีบ อันนี้ ชานมไข่มุก ฝนตกหยุดตกหรือยังคะแกใหญ่ อันนี้กลอยเคยกินกลอยกันหรือเปล่ากลอยขายยังไงคะกลอย สิบบาทเหรอคะ สิบบาทนะใส่กับข้าวโพดด้วย นี่เป็นน้ำสดค่ะ อ่ะวันนี้ถ่ายทอดสดอีกหนึ่งวันนะคะเพราะว่ามาเดินเล่นนกข้าวโพดมินิข้าวโพด เท่าไหร่คะนี้ ยี่สิบข้าวโพดน้อยค่ะข้าวโพดน้อย ข้าวโพดน้อยอันนี้คือสิบบาทเนาะ สิบบาทค่ะตอนนี้อยู่ที่ตลาดไนท์สุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์นะคะฝนไม่ตกแล้ว ฝนไม่ตกแล้วอันนี้จะเป็นอะไรคะ
ยากิโซบะค่ะ
ยากิโซบะอันนี้คือเริ่มต้นที่
สามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้าแล้วนี่คือหมูแดงคืออะไร
ไอ้นี่หมูแดงไข่ต้มสี่สิบห้าบาท
อ๋อหมูแดงไข่ต้มสี่สิบห้าบาทโอเคอ่ะ นี่เลยค่ะอ่ะมาช่วยกันเดินกันเล่นๆยามเย็นนี่ขนมที่ดิฉันชอบมากเหมือนกันค่ะ สำหรับขนม จำชื่อไม่ได้
ขนมกุ้ยช่าย
ขนมกุ้ยช่ายอ่ากุ้ยช่าย จะลดความอ้วนยังไงวันเนี้ยมองไปยังน่ากินหมดทุกอย่างเลยวันเนี้ย นี่ค่ะขอบริโภคทางสายตา โปรโมทให้พร้อมนะคะ อ่า
ฝนกำลังจะตกนะคะรีบ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วหนูไล่มันไปแล้วห้ามตกสงสารแม่ค้า
ยี่สิบบาท
แม่ค้ามีความหวังช่วงเย็นเราสงสารแม่ค้านะ อันนี้ยี่สิบเนาะ
นะอันนี้กล่องละสามสิบนี่กล่องละยี่สิบ
น่ากิน อ๋อนี่สามสิบ อ่ะโอเคอันนี้จะเป็นขนมถ้วยค่ะ
อันนั้น
แล้วขนมถ้วยเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาทจ้า
ยี่สิบห้า
ค่ะอันนี้ยี่สิบ
โหน้องโคตรน่ากินเลยเนี่ยอันนี้แบบคนแบบกินแบบไม่ต้องไปทอดก็ได้เนาะ
อันนี้แบบนึ่งค่ะ
นี่แบบนึ่งนะน่ากินสุดๆขออนุญาตไปแล้วค่ะหอมมากเลยโอ้ยจะลดน้ำหนักไงวะเนี่ย
มีไส้เผือกหน่อไม้กุ้ยช่าย
หิวไปหมดเลยแล้วก็ขนมแอลแคร์นะ อ่านี่ผัดไทยเจ๊โพ ผัดไทยเจ๊โพ อ่านี่ก็จะเป็น เต้าหู้โบราณค่ะแล้วก็มีนี่ค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะอ่ะ พาเดินค่ะพาเดินในขนมหวานค่ะพาเดินขนมหวาน พาเดินขนมหวาน โอ้เราจะลดน้ำหนักยังไงเนี่ยมองไปอยากกินหมดทุกอย่างที่ขวางหน้า ยี่สิบยี่สิบค่ะ
น้ำแข็งไหมคะ
ยี่สิบค่ะทุกอย่างยี่สิบค่ะน่ากินไหมคะตลาดไนท์สุรินทร์ค่ะ มาเยือนสุรินทร์ก็อย่าลืมมานะคะ อ่าอันนี้จะเป็นขนม ขนมอันนี้เป็นไข่นกกระทา อันนี้เป็นขนมบ้าบิน กล่องละ
สามสิบบาท
สามสิบบาทนี่ค่ะบ้าบิน คนไม่บ้าก็กินได้นะ อันนี้ก็ชุดละ ถุงละหรือว่าไงคะขายแบบนี้เหรอคะ อ่าสามสิบบาทพร้อมน้ำจิ้ม นะคะนี่ก็อันนี้คืออันละบาทเหรอคะ อันนี้ละสองบาทนะสองบาทแล้วก็อันนี้ขายเป็นไม้ละเหรอคะ ไม้ละสิบ
สามสิบบาทลูก ไปสิได้นะคะดู
นี่ร้านนี้จะเป็นเมนูร้านฝรั่ง เค เค Bakery เอ้ยเบอร์เกอร์เว้ยไม่ใช่ไปเติมให้เขาเฉยเลย เค เค Burger นะร้านนี้ร้านนี้อ่าไลฟ์สดไลฟ์สด นี่ค่ะเสมอเหมือนเราซื้อในร้าน ห้างใหญ่เลยอันนี้ชุดละเท่าไหร่
หกสิบเก้าบาทค่ะ
หกสิบเก้ามันคืออะไรคะ
อ่าอันนี้เป็นสเต็กไก่ทอดค่ะอันนี้เป็นอกไก่ย่างค่ะ
สเต็กไก่ทอด อกไก่ย่างราคา
หกสิบเก้าค่ะ
หกสิบเก้าหกสิบเก้า จ่ายเราชนะได้ด้วยเนาะ
ได้ค่ะ
อันนี้เบอร์เกอร์เท่าไหร่
เบอร์เกอร์ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทโอ้โหน่ากินมาก
แกงกะหรี่ห้าสิบบาทค่ะ
แกงกะหรี่ด้วยแล้วนี่คืออันนี้คือนี่คืออะไร
ฮอทดอกกับ chicken roll ก็ห้าสิบ อันนี้เป็นไก่ค่ะ ไก่ทอดค่ะ
ไก่ไก่ทอดราคา
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบอันนี้คืออันนี้เลยนี่คือ
ขายเป็นชุดไหมคะ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ไก่ค่ะ
เบอร์เกอร์ไก่นะที่กำลังทำอยู่นี่คือกำลังทำเบอร์เกอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ดูซะก่อนนะ อ่ะให้ดูหน้าร้านค่ะดูหน้าร้าน นี่เลยหน้าร้านนะ เค เค Burger อ่ะโปรโมทให้ฟรีเพื่อจะได้ให้แม่ค้าพ่อค้ามีกำลังใจในการค้าขายกันต่อไป สู้ๆนะโรบินไป แล้วก็อันนี้จะเป็นกับข้าวค่ะกับข้าวร้านนี้ค่ะ พร้อมทานนะคะเป็นกับข้าวพร้อมทาน กับข้าวพร้อมทานค่ะ อ่าแล้วก็ มาส้มตำนกส้มตำตลาดไนท์ค่ะ
ค่ะ
ส้มตำ ส้มตำค่ะส้มตำ ส้มตำ แล้วก็นี่ค่ะน้ำขิง น้ำขิงเจ้านี้นะคะน้ำเต้าหู้อร่อยค่ะ น้ำเต้าหู้อร่อยค่ะแล้วก็เป็นเต้าถึงต้องร้านนี้เลยค่ะ original ค่ะเต้าถึงต้องร้านนี้นะ นี่ค่ะ บัวลอยแต้จิ๋วเต้าถึงร้านนี้ค่ะ นี่นะร้านนี้นะ อ่ะฝนไม่ตกแล้วค่ะจากที่ตกแกใหญ่ห่างจากตัวเมืองสี่กิโลแกใหญ่ตกอยู่หรือยังคะ แล้วก็ก๋วยจั๊บน้ำพะโล้ก็ต้องร้านนี้เลย นี่ค่ะอร่อย confirm ค่ะไกด์แพท confirm นี่ค่ะ ก๋วยจั๊บค่ะแล้วก็มีข้าวหมูแดงพิเศษอีกนะ ตอนนี้คนเยอะเลยค่ะคนเริ่มมาแล้วฝนไม่ตกคนเริ่มเดินละ คนเริ่มเดินละ ไปค่ะโปรโมทให้วันนี้ให้ทุกคนได้มีกำลังใจสำหรับยำยำต้องร้านนี้เลยยำสารพัดยำ ยำหมูยอยำไข่เอ้ยยำ ยำวุ้นเส้นยำปลาหมึก ยำคอเออ อะไรวะ ยำอะไรนะ เออยำหัวหมูยำกุนเชียง นี่อะไรคะ ยำอะไรคะเนี่ย ยำเห็ดหูขาวอันนี้ยำตีนไก่พูดจาไม่สุภาพยำ เล็บมือนาง <laughs> อันนี้ไก่ชิ้นเท่าไหร่คะ อ่านี่ค่ะปลาค่ะ นี่สำหรับบางท่านที่อยู่หออพาร์ตเมนต์มีข้าวพร้อม แล้วก็ขนมเบื้องค่ะขนมเบื้อง ขนมเบื้องขายดีจนไม่มองใครเลยแอบ คนเราต้องกินของหวานนะคะจะได้รสชาติชีวิต แล้วก็เนี่ยขนมอ่ะผักไม่ใช่ผลไม้ต้องร้านนี้เลยมีทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ใช่มีทุกอย่างตามฤดูกาลนอกฤดูกาลร้านนี้มีหมดเลยค่ะใช้เราชนะได้หมดเลยค่ะ เนี่ยขนาดขนาดพ้นหน้าหนาวจะเข้าร้อนยังมีสตรอเบอรี่ขายเลย นี่เลยค่ะ อ่าร้านนี้นะ ค่ะอ่าตลาดไนท์ยามเย็นค่ะ ตลาดไนท์ค่ะ มีทุกอย่างค่ะบรรดาตอนนี้หน้ามะยมชิดกับมะปรางหวานนะคะไปอุทัยธานีสุโขทัยตลอดเส้นทางเลย เนี่ยมะยมชิดนี่กิโลละหนึ่งร้อยสามสิบบาทถ้าเราซื้อที่เขาก็ประมาณแปดเก้าสิบนี้ก็บวกค่าขนส่ง ซื้อไปเถอะค่ะ นี่นะคะมะยมชิด มะปรางหวานจะลูกเล็กกว่ามะยมชิดนะคะวิธีการดูมะปรางหวานจะเล็กกว่า แล้วก็หมู ไส้กรอกอีสานค่ะเป็นแบบหมูล้วน แล้วก็หมูเส้นหมูวุ้นเส้น หมูวุ้นเส้นแล้วก็ไข่ไข่ทรงเครื่อง ไข่ทรงเครื่อง แล้วก็นี่ค่ะ อ่าน้องแพทจะมา ดูบาร์บีคิวค่ะบาร์บีคิว ดูบาร์บีคิวนะคะบาร์บีคิว นี่บาร์บีคิวหอมๆเลย บาร์บีคิว เนื้อบาร์บีคิว อ๋อแล้วจะทำเป็นหมาล่าก็ได้จะเป็น หมาล่าก็ได้
ครับผมอาจจะเป็น
เป็นหมาล่าก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นยำค่ะ นี่จะเป็นปลาหมึกค่ะปลาหมึกแบบว่าปิ้งกันสดๆเลยนะคะเพราะว่าจะได้กินแบบว่าร้อนๆนะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดการถ่ายทอดสดนี่เป็นบรรยากาศรวมของตลาดไนท์ฝนไม่ตกนะคะ สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบเจ็ดนาทียี่สิบอะไรนะ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสี่นาทีค่ะตอนนี้ไกด์แพทย์จะซื้อสลัดนะคะวันนี้จะทานมื้อเย็นเป็นสลัดผัก เอ้ยสลัดค่ะสลัดนี่ค่ะ ขีดละเท่าไหร่นะ ขีดเท่าไหร่นะลูกขีดเท่าไหร่นะ สลัดขีดเท่าไหร่คะ ขีดเท่าไหร่คะ ขีดละสิบสามบาทนะคะเดี๋ยวตอนนี้จะขอทานมื้อเย็นเป็นสลัด นี้ค่ะ ค่ะวันนี้จะกินแบบลดน้ำหนักแล้วมันจะลดได้แค่ไหนก็ไม่รู้ค่ะแต่จะพยายามค่ะ นี่ค่ะก็ประมาณสัก ซื้อครั้งหนึ่งก็ประมาณสี่ขีดค่ะ นี่เลยค่ะ อ่า ค่ะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะตัดการในรอบส่วนเพียงเท่านี้เนื่องจากว่า กลับบ้านแล้วค่ะ นี่เป็นบรรยากาศรวมๆนี่ค่ะคนคึกคักฝนไม่ตกแล้วค่ะอย่าลืมมาเดินตลาดไนท์สุรินทร์ถ้าเกิดว่ามาเยือนสุรินทร์นะคะ หกโมงถึงสี่ทุ่มเอ้ยสามทุ่มก็วายแล้วค่ะ นี่นะคะเป็นสลัดค่ะที่จะซื้อทานวันนี้ค่ะ นี่เลยค่ะอันนี้จะเป็นถั่วแดงจะเป็นลูกเดือย ก็ผักสลัดค่ะ แล้วก็ จะเป็นให้เลือกเองค่ะขีดละสิบสามเลือกเองค่ะ น้ำสลัดก็สิบห้าบาทนี่ก็จะเป็น นี่ค่ะ บรรดาผักทั้งหลายแล้วแต่จะเลือกค่ะก็กินผักห้าสีค่ะสีส้มนะคะเป็น สีนี้ สีนี้ สีนี้ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะอ่า เดี๋ยวขออนุญาตตัดการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้นะคะจะซื้อผักสลัดเป็นมื้อเย็นสำหรับวันนี้เลยค่ะนี่เป็นบรรยากาศของตลาดไนท์ สำหรับค่ำคืนนี้ค่ะตรงข้ามร้านหมอยา ตรงข้ามเทศบาลเมืองสุรินทร์ค่ะ บรรยากาศสำหรับค่ำคืนวันนี้นะคะ วันที่ สิบหกมีนาคมมีท่านใดถูกหวยบ้างเนี่ย <laughs> ลาไปแล้วค่ะกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ